ค่ะเรามาทำคลิปกันดีกว่าว่าวันนี้เขาคิดถึงคุณไหมคลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ใบแรกได้8เหรียญนั่นแปลว่าเขาเองเนี่ยช่วงนี้ยุ่งๆนะน่าจะยุ่งงานน่าจะเคลียร์งานนะคะ แต่ก็มีความคิดถึงคุณนะ9ถ้วยมีความคิดถึงช่วงเวลานะคะโมเมนต์ต่างๆ6ถ้วยคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงช่วงเวลาที่มีกันและกันบางทีฝันถึงคุณและอยากสื่อสารกับคุณด้วยนะคะ จากที่เราเห็นเขาต้องการที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะ และเขาอยากคุยด้วยนะคะ นั่นแปลว่าวันนี้เขาคิดถึงคุณมีความรู้สึกอยากคุยกับคุณเขามีความรักให้คุณ นอกจากความคิดถึงหรือมากกว่าความคิดถึงก็คือความรักนะคะ แล้วก็เครียดแสดงว่าช่วงนี้เขาฝันถึงคุณบ่อยนะคะ อยากเจอคุณมากๆ แล้วก็เร็วๆนี้คุณอาจจะได้เจอกันนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ ขอให้เจอกันไวๆนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ประมาณนี้มีธาตุดินด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้มีโปร 5 คำถาม 100 นะ ตอนนี้สามารถทักจองคิวได้แล้ว เดี๋ยวนุ่นตอบวันนี้เลยนะคะ คืนนี้จะเคลียร์คิวให้ ใครทักมาทักได้เลยจ้า